สวัสดีค่ะ แนวทางเยอรมันนะคะ วิ่งลูดสองกับห้าค่ะ เน้นห้าสองห้าสามสองหนึ่งสองสี่ห้าสี่สองสี่ห้าสองห้าสามสองหนึ่งสี่ค่ะ เมื่อวานที่ไม่ได้ลงไม่ลงสามรัฐ เพราะว่าเลขมันคาดเคลื่อนเยอะ ก็เลยไม่มั่นใจก็เลยไม่อยากให้เสียตังค์กันนะคะ ก็เลยขอหยุดวันหนึ่ง วันนี้มาตามกันต่อนะคะ ส่วนใหญ่จะเข้าวิ่งลูดอะค่ะ ตัวเจาะตัวเจาะก็เข้านะคะ แต่โอกาสวิ่งลูดมันก็สูงมากกว่า ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดกับขออภัยด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลงให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ